เอาขาขึ้น สูงกับสูง
<laughs> ไม่ให้ขึ้น
Run.
กล้าขึ้นเอาไปด้วยเลย
Run.
สวัสดีค่ะ พบกับเรานะคะในช่อง Family สีทับไทยค่ะ พี่จิจะไปไหนคะวันนี้
พาพ่อใหญ่ไป ร่วมงานบวชครับ
โอ้จะขี่พ่อใหญ่ไปไหน ไปงานบวช
ครับ
งานบวชใครครับ
งานบวช พี่ครับ
งานบวชพี่ อ๋อ
พี่น้องกันครับ อยู่ที่บ้านพี่มานครับผม
อยู่ที่บ้านพี่มาน
ใกล้ๆครับ อ๋อ
แต่บ้านเรารู้สึกเขาไม่ให้จัดงานนะ
ใช่ครับ ก็เอาไปถ่ายรูปเฉยครับ
ค่ะ อ๋อแบบ
ก็กลับรถ
นิดๆหน่อยๆใช่ไหม
ครับ
พอได้ถ่ายรูปคู่กับพ่อใหญ่ก็เอาเนาะ อ่ะสุพรรษา หนูจะไปไหนคะ
ไปไหนพี่ฟิล์ม เอาน้องไปด้วยเหรอ
โอ้นึกว่าจะพาน้องไปด้วย แม่อุตส่าห์แอบดีใจ
เขาอยากไปด้วยน่ะ เอาไงดีพวกเรา
โอ้อยากไปด้วยต้องหัด ขึ้นรถก่อน สุพรรษายังขึ้นรถยังไม่เป็น
เขาอยากไปด้วยนั่นน่ะแต่ว่าเราจะทำยังไงพวกเราทำไงจี
พี่จิจับยัดใส่กระเป๋าไปเลยลูก
ขาขึ้น สูงกับสูง
<laughs> ไม่ให้ขึ้น
น้องขึ้นดีๆเอา น้องจะกล้าขึ้นโต๊ะด้วย กล้าขึ้นอะไรเลย
กล้าขึ้นเอาไปด้วยเลย
ขึ้นแล้ว ไม่ได้เอาลงมาลงมาลงมาไม่ได้ลงมาลงมาลงมาเอ้ยมาแล้วมาแล้วนี่มานี่ เออ เน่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 
ขาอยู่นี่ฮะ โอ้วนหาพี่ฟิล์มใหญ่เลยนะคะ
โอ้ยไม่เอาหรอก ต้องฝึกนะครับผม น้องไม่กล้าขึ้นโต๊ะแน่นอนเลยครับต้องฝึกหวงมากเลย
พอดีแถวบ้านเรามันไม่มีที่เนินสูงๆเนาะ
ใช่มันต้องหาที่เหมาะก่อน อ่ะเดี๋ยวพ่อจะเดินทางแล้ว มาจีมา
ไปแอบชอบอีกละ แอบชอบ
เจ้าพ่อ
ไป
ดูสิเนี่ยมีการไปกอดขาว พ่อไปอีกนะไม่ให้ไปไม่ให้ไป ไปกอดขาวอีกไม่ให้ไป เออ เออ เสียงทักทายส่งคุณพ่อด้วยนะคะนี่
เดี๋ยวพ่อเลย โอ้
เสียงทักทายนะคะ เสียงทักทาย
ตามขึ้นไปมัดตาม
เก็บสุพรรษาใส่กระเป๋าไปเลย
โอ้โห เออ ต้องหันซ้ายนิดนึง
ไปสุพรรษา เก็บใส่กระเป๋าเลย ถ้าตัวเล็กๆก็จะพาไปด้วยอยู่นะนี่
อยากไปค่ะ อยากไปด้วย ติดอะไรติดขนาดนี้ <laughs> ติดเขานี่ ไปขึ้นรถหน่อยวะนะเนาะ ขึ้นรถหน่อย
ลองดูหน่อยสิลองดูหน่อย ลองดูหน่อยเร็ว
ขึ้นรถไม่เป็นไร โอ้โหโดนอะไรโดนอะไรแล้วเนาะ
พี่ฟิล์มไปไหนก็จะไปด้วยนะคะ
ตัดผมไปข้างพ่อปั้ม ตอนนี้ทำทางขวา เอาบังให้ จีแทงยูเจ๊แทงยูเลือดโต๊ะไว้วัยรุ่นเอาไว้กันเอง โอ้อยากไปด้วยเหรอคะ กอดพี่ซิมหรือยังกอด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 เร็ว กอดพี่ซิมก่อน กอดตรงไหน กอดตรงไหน
กอดหรือยัง
กอดตรงไหน
พี่ฟิล์มไปไม่นานหรอกค่ะเดี๋ยวพี่ฟิล์มก็กลับมา
กอด กอดตรงนี้ กอดกอด กอด กอด
พอดีว่ามีงานบวชที่บ้านนะคะเขาจัดแบบเล็กๆนะคะไม่ได้จัดแบบ
กอดกอดมาพี่ซิม
ยิ่งใหญ่สักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดนะคะ ก็จะเอาช้างไป
พวกเรามาช่วยกันยกโต๊ะเร็ว
ยืนถ่ายรูปนิดๆหน่อยๆนะคะ
2-3 คน บวชหลานครับบวชหลานมานี้
เพราะว่าเขาไม่ให้มีขบวนแห่นะคะวันนี้ก็จะเอาช้างไปยืนถ่ายรูปนะคะกับนาคนะคะนิดๆหน่อยๆ
ขึ้นเลย ขึ้นสูง ขึ้นมา
ยกขาสูง
ล็อก
<laughs> สุพรรษา
เอา จี เร็วมาจี
หนูก็ช่วยพ่อด้วยว่ะลูกหนูก็ช่วยพ่ออ่ะ
อยากเป็นยก
สุพรรษาน่ะ ให้สุพรรษาน่ะยกน่ะ
โอ้
โอ้ยติดตูด
อ๋อ ยกแรงงาน จับข้างล่างนี่แหม
เออดูพี่จีใครยกโต๊ะแล้วนะ
ระวังจริงระวังจริง ไปหายูทูบ
มาดูพี่จีขยกโต๊ะนะคะนี่ ยกไหวไหม
เอาปล่อยไป
โอ้ยสุพรรษานี่ก็บังทั่วเลย บังทุกที่ทุกทางเลย
ความกระโดดข้างล่าง ความกระโดด
หนึ่งสองอ้าว
แข็งแรง นั่น
พี่จีของเราแรงยังไม่เยอะนะคะยกโต๊ะไม่ไหว
เอายกไทย เดี๋ยว เอาไป
นางเดินไปข้างหน้าลูก เดินมาข้างหน้า หวงจังเลยพี่ฟิล์มนี่
พ่อห่วงด้วยพ่อห่วงด้วย พอกดได้ไหมพอกลับกินได้ไหม
หวงจังเลย
กินด้วย กดด้วย
<laughs>
ดูทำนะ
ดูก็ทำหน้านะคะนี่
<laughs> กอดพี่ฟิล์มเลยกอดพี่ฟิล์มเลย กอดตรงไหน กอด เนี่ยกอดอย่างนี้นี่กอด กอดตรงนี้กอด กอดพี่ฟิล์มแล้ว กอด กอด กอดกอด กอด กอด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 
กอดแบบนี้แหละค่ะกอด
กอดไหมกอดไหม
กอดไหมลูกกอดไหม
กอด กอด ไม่ยอมกอดเอง ใครอยากกอดให้จะกอดเองครับ
เขาไม่ชอบให้คุณพ่อบังคับ
ใช่
เขาชอบทำอะไรที่ทำแบบตัวของเขาเอง
ใช่ใช่แล้วถูกต้องแล้ว
อย่ามาบังคับหนูนะ
หนูชอบบังคับเหรอ เอามาพวกเราทีมงาน มาทีม นี่ เอา เดินทางแล้ว
สุพรรษาด้วย
เอา เอาลงดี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 เอาปิดคลิปเลยเร็วเด็กๆบนสูงเอา
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง
บนสูง บน
Family Srithapthai ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
บนสูง Let's go!
ค่ะสวัสดีค่ะ